ค่ำคืนเงียบสงัด ดาวดวงน้อยส่องแสงระยิบระยับบนท้องฟ้ามืดมิด ลมเย็นพัดโชยมาเบาๆ ลอดผ่านหน้าต่างไม้เก่าๆของบ้านสองชั้นหลังเล็ก แสงจันทร์นวลผ่องสาดส่องเข้ามาในห้องนั่งเล่น ที่เต็มไปด้วยข้าวของเครื่องใช้อย่างเรียบง่าย ทว่าบรรยากาศกลับไม่ได้อบอุ่นอย่างที่ควรจะเป็น กลับปกคลุมไปด้วยความเงียบงัน และไอเย็นที่ชวนให้รู้สึกแปลกประหลาด เมย์นั่งเอนหลังบนโซฟาผ้าตัวเก่า ดวงตาเหม่อมองไปยังความมืดมิดภายนอก แม้จะเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ได้ไม่นาน แต่ความรู้สึกอึดอัดและวังเวงก็คอยตามรบกวนจิตใจเธออยู่เสมอ ตั้งแต่ก้าวเท้าเข้ามาในบ้านหลังนี้ เมย์สัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่างที่อธิบายไม่ถูก ความเงียบที่หนักอึ้งเกินกว่าปกติ เสียงเหมือนคนกระซิบที่ดังแว่วมาในความเงียบ และความรู้สึกเหมือนมีใครกำลังจับจ้องมองอยู่ลับๆ แม้ในเวลาที่เธออยู่คนเดียว คืนนี้ ความรู้สึกนั้นรุนแรงเป็นพิเศษ ไอเย็นที่สัมผัสผิวกายนั้นเย็นยะเยือกราวกับอยู่ในห้องแอร์ กลิ่นดอกลีลาวดีที่เธอชอบปลูกไว้รอบบ้าน กลับเจือด้วยกลิ่นธูปไหม้จางๆชวนให้ขนลุก หรือว่า เมย์พึมพำกับตนเอง ดวงตาสวยเหลือบมองไปยังเงาตะคุ่มที่ทาบทับอยู่บนผนังปูนเก่าๆ ราวกับมีใครยืนซ่อนตัวอยู่ตรงนั้น ทันใดนั้นเอง เสียงครืดเบาๆก็ดังมาจากชั้นบนของบ้าน เสียงนั้นแผ่วเบาจนแทบจะไม่ได้ยิน แต่สำหรับเมย์แล้ว มันกลับก้องกังวานอยู่ในหูอย่างชัดเจน หัวใจของเธอเต้นแรงด้วยความหวาดหวั่น เธอค่อยๆลุกขึ้นยืน มือเรียวกำชายเสื้อยืดตัวโปรดแน่น แสงจันทร์ส่องกระทบกับใบหน้าของเธอ เผยให้เห็นร่องรอยแห่งความกังวลที่ปรากฏอย่างชัดเจน ใครอยู่ข้างบน เสียงของเธอสั่นเล็กน้อย แต่ก็ยังคงพยายามควบคุมให้เป็นปกติ ความเงียบตอบกลับมา ราวกับบ้านทั้งหลังกำลังกลั้นหายใจรอคอย เมย์ตัดสินใจก้าวเดินอย่างช้าๆ มุ่งหน้าไปยังบันไดไม้ที่ทอดขึ้นไปยังชั้นบน เสียงฝีเท้าของเธอบนพื้นไม้ ดังกึกกึก เป็นจังหวะที่เนิบช้า ท่ามกลางความเงียบที่ปกคลุม เมื่อขึ้นมาถึงชั้นบน ความเย็นยะเยือกยิ่งทวีความรุนแรงขึ้น กลิ่นธูปไหม้เริ่มชัดเจนขึ้น ราวกับมีใครเพิ่งจุดไว้ ดวงตาของเมย์กวาดมองไปทั่วบริเวณ แสงจันทร์สาดส่องผ่านหน้าต่างบานเล็ก เผยให้เห็นห้องนอนที่ว่างเปล่า ห้องนี้เคยเป็นห้องนอนของสามีผู้ล่วงลับของเธอ ความทรงจำเก่าๆหลั่งไหลเข้ามาในความคิด ราวกับภาพเก่าๆที่หวนกลับมา พี่ภพ เธอเอ่ยชื่อสามีด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาราวกับกระซิบกับสายลม ทันใดนั้นเอง ประตูห้องนอนที่ปิดสนิทอยู่ ค่อยๆแง้มออกอย่างช้าๆ เสียงเอี๊ยดเบาๆที่ดังขึ้นทำเอาขนทั่วร่างของเมย์ลุกชัน เธอสูดลมหายใจลึกๆ ก้าวเท้าอย่างระมัดระวังไปยังหน้าประตูที่กำลังเปิดกว้างออกช้าๆ แสงจันทร์สาดส่องเข้าไปในห้อง เผยให้เห็นเพียงความว่างเปล่า ไม่มีใคร เธอพึมพำด้วยความโล่งอก แต่ความรู้สึกประหลาดนั้นยังคงอยู่ ราวกับมีใครกำลังจ้องมองเธออยู่จากมุมมืด ขณะที่เมย์กำลังจะหมุนตัวกลับ เสียงกระซิบแผ่วเบาก็ดังขึ้นข้างหูของเธอ เมย์ เสียงนั้นแหบพร่าและคุ้นเคยราวกับเสียงของคนที่เธอรักสุดหัวใจ ร่างของเมย์แข็งทื่อ ราวกับถูกตรึงไว้ ดวงตาเบิกกว้างด้วยความตกตะลึง เธอค่อยๆหันกลับไปช้าๆ ในเงามืดของมุมห้อง ปรากฏร่างกายของผู้ชายคนหนึ่ง รูปร่างคุ้นตา ใบหน้าเศร้าสร้อย แม้จะดูซีดเซียว ดวงตาที่จ้องมองมายังเธอนั้นเต็มไปด้วยความอาวรณ์ พี่ภพ เสียงของเธอสั่นเครืออย่างไม่อาจควบคุมได้ น้ำตาเริ่มคลอเบ้า ร่างนั้นค่อยๆก้าวออกมาจากเงามืด แสงจันทร์สาดส่องกระทบใบหน้าของเขาอย่างชัดเจน มันคือภพ สามีผู้ล่วงลับของเธอจริงๆ เมย์ พี่คิดถึงเมย์ เสียงของเขาแผ่วเบาราวกับเสียงกระซิบของสายลม เมย์ทรุดเข่าลงกับพื้น น้ำตาไหลอาบแก้ม เธอไม่เคยคิดเลยว่าจะได้เห็นสามีของเธออีกครั้ง แม้จะเป็นเพียงภาพมายา เมย์ก็คิดถึงพี่ พี่ภพ เมย์ก็คิดถึงพี่ พี่ภพ เธอสะอื้นไห้ ร่างของภพค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ เธอสัมผัสได้ถึงไอเย็นที่แผ่ออกมาจากตัวเขา แต่ในความเย็นนั้นกลับมีความอบอุ่นที่เธอคุ้นเคย พี่มาเพื่อบอกลาเมย์ เขาเอื้อมมือมาสัมผัสใบหน้าของเธออย่างแผ่วเบา ไม่ อย่าไปนะ เมย์ร้องไห้โฮ เธอคว้ามือของสามีไว้แน่น ถึงเวลาของพี่แล้ว เขาพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ดูแลตัวเองดีๆนะ ร่างของภพค่อยๆเลือนหายไป ราวกับควันไฟที่จางหายไปกับสายลม ความเย็นยะเยือกค่อยๆจางหายไป กลิ่นธูปไหม้ก็เริ่มเลือนราง ร่างของภพค่อยๆเลือนหายไป ราวกับควันไฟที่จางหายไปกับสายลม ความเย็นยะเยือกค่อยๆจางหายไป กลิ่นธูปไหม้ก็เริ่มเลือนลาง เมย์นั่งอยู่บนพื้นห้องเพียงลำพัง น้ำตายังคงไหลอาบแก้ม แต่ในความเศร้าโศกนั้นกลับมีความรู้สึกสงบอย่างประหลาด เธอรู้แล้วว่าสัมภเวสีที่อยู่ในบ้านหลังนี้ คือวิญญาณของสามีผู้เป็นที่รัก เขามาเพื่อบอกลาเธอเป็นครั้งสุดท้าย เพื่อให้เธอได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ต่อไป แสงจันทร์ยังคงสาดส่องลอดหน้าต่างเข้ามา ความเงียบงันกลับคืนมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันไม่ได้หนักอึ้ง หรือน่าหวาดหวั่นอีกต่อไป มันเป็นความเงียบที่เต็มไปด้วยความทรงจำและความรักอันเป็นนิรันดร์ เมย์ลุกขึ้นยืนอย่างช้าๆ มองไปยังร่องรอยที่สามีเคยยืนอยู่ เธอยกมือขึ้นสัมผัสใบหน้าของตัวเอง รอยสัมผัสที่แผ่วเบานั้นยังคงรู้สึกได้